มิย่ายืนดูพลุกับหนุ่มหล่อที่แท้คือคนนี้ สถานะชัดเจนไม่ต้องเผือกต่อ กลับมาโสดอีกครั้งสำหรับมิย่าทองเจือ ลูกสาวของพีททองเจือ สวยสวยแซ่บแซบและเก่งโปรไฟล์ดีขนาดนี้เป็นที่หมายตาของหนุ่มๆหลายคน ก็ทำชาวเน็ตต่างจับตารอดูว่าหนุ่มคนไหนเป็นหวานใจคนใหม่เนาะ ล่าสุดสาวมิย่าโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @มิยะทองฉัวเผยภาพสวยๆขณะยืนดูพลุกับน้องชาย โรเตอร์ แต่ภาพแรกๆน้องโรเตอร์หันหลังให้กล้อง ทำตกใจนึกว่าหนุ่มที่ไหน นอกจากนี้แฟนคลับบางคนก็คอมเมนต์บอก feel แฟนอีกด้วย จนชาวเน็ตเตือนสติกันเองบอกว่า งง คนที่ชอบเม้นว่า feel แฟนมิย่าโรเตอร์คือพี่น้อง สติอย่าหาเม้นไปเรื่อย และต้องเรียกสติชาวเน็ต Not all ด่วน feel แฟนอะไรกันเอ่ย 5,555,555